โอ้โห มาอยู่ใน นักรบต่อสู้วันคริสต์มาสนะครับผม โอเค ถือว่าแบบนี้ก็เป็นแบบที่สวยงามเลยทุกคนครับผม สวยงาม แต่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ด่านนี้นั่นแหละ โอ้โห จะฆ่ากันทำไมก็ไม่รู้ ฆ่ากันก็เอาตังค์ชัดๆ โอ้ ไม่แต่ว่าผมเจอบ่อยแล้วนะ ก็คือพอคนมันล้มใช่ไหมแล้วพอมีคนมาฆ่ามันเนี่ย หายเลย ก็เลยหายเลย แต่สำหรับผมอะพอผมล้มมันก็จะเป็นแบบปกติไม่แต่พอตายมันก็แบบ เป็น อู้ ตรงนั้นดีถ้ามันมีคนไปเก็บแล้ว โอเค อ๋อต้นคริสต์มาสเหรอ หรือว่าคุณพูดถึง น่าจะไม่ใช่นะอ๋อต้นคริสต์มาส ไหนต้องใช้ โอเคมีไอ้จมูกสีส้มๆนั่นบอกเลย เป็น snowman นั่นแหละพูดผิดหรือเปล่าว่าตอนนั้น โอเค อ๋อโอเค มาดูความสวยงามของด่านนี้กันว้าว โอ้จริงๆขนาดทางเดินมันยังขนาดทางเดินยังเอาโอ้โห นี่มาเลย สวยงาม ตกแต่งสวยงามตึกก็ยังเหมือนเดิม แต่แค่ไม่เหมือนเดิมตรงที่ไอ้ด่านนี้แหละ จำได้ว่าแถวๆนี้จะมีลาวาด้วยนะไอ้ด่านอีกด่านนึง ด่านที่ เหมือนเดิมแต่ว่าดูเปลี่ยนไปมากๆดูเหมือนยุคก่อนๆเลยแต่นี่ก็คือแบบเหมือนยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย อะไร เย้โอ้ย ก็ลืมไปนี่ว่าไอ้คลิปนี้เหลืองเนี่ย ผมว่าไม่เหลืองเลยผมจะพูดแล้วตัวทำไมอ่ะ ผมไม่รู้นะ ดูดิมันอาจจะเหมือนคนโตก็ได้ โดมันรู้จังหวะผมด้วยนะ โอ้โหทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมดาบนั้นฟรีเหรอไม่นะ ทำไมมันใช้ดาบนั้นเยอะจังวะ แต่นั้นอะ โอเคสวัสดีครับ อย่าทำอะไรนะ ผมรีวิวก่อน อย่าให้มันมี น้ำแดงไหลออกมา อย่าพึ่งคุณ โอ้ my god โอ้ คุณถ้าคุณเห็นคลิปนี้ โปรดจำไว้ คุณน่าจะโดนแน่ โดนไอการโดนตัวของเกมมาตุ๋ยมึง โอเค โอ้ขนาดหลังคาตรงนี้ยังเป็นแบบ ต้นไอ อันนั้นเลยสีเป็นลูกอมไออันนี้นั่นแหละเสาๆเนี่ยอันใหม่ที่เพิ่มเข้ามา แต่ตรงนี้ก็ อะไรวะเนี่ย โอ้ นอคุณ โอ้ ชุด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 โอเคคุณ เดี๋ยวก่อน จะให้ผมไปเดินเถอะ ให้ผมได้เดิน เออนั่นแหละ โอเค ต่อสู้2 ต่อ 2ไป 1v1 เออนั่นแหละ โอ้ชุดชุดชุดโอ้จะแรงไปไหนทีนี้คุณผิวดำ โอเคโอเค ไอ้เว้ยนี่โอ้ตายโอ้เจ็บตาย ตาย ผมว่าตายแน่ โอ้ครั้งนี้ผมจะปราณีคนอื่นไปก่อนนะ อย่าด่าผมเถอะผมก็แค่อยากปราณีคนอื่นเฉยๆตอนนี้ ผมก็รู้นะว่าผม introvert แค่ไหน introvert ตรงที่แบบโอ้โหตอนเดินพาเหรดอะ คือแบบ คือผมก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเดินคนเดียวอะเดินคนเดียวแล้วครูแล้วเหมือนว่าในตอนนั้นเหมือนว่าครูจะถามว่าพูดชุด ไอ้เวรเลย ทำไมมันเดี๋ยวก่อนต้องดูละ เอ้า จะเกิดอีกกี่สิบล้านปีได้ไง โอ้ยมันรู้จังหวะกันได้ไงวะ อ๋ออย่าหัวเราะเถอะคุณ อย่าให้ผมใช้ดาบนั่นนะอย่าให้ผมใช้นะ อย่าให้ผมใช้ดาบนั่นนะถ้าผมนั้นได้ตุ๊กตาโรบอทเมื่อไหร่ หายนะจะเกิดขึ้นแน่ๆ อุ้ยเฮ้ยโดนได้ไงวะ เมื่อกี้เลือดลูกเลือดแบบหูสีแดง หยดเลย โดนได้ไงวะ เฮ้ยโอเคแน่ โอเค ตัวอะไรวะอ๋อคุณไม่จริง โอเค เรามาดู โอเคคุณก่อน เด็กลืมไปว่าดาบนี่มันแรงเลยด้วยว่ะ โอ้ยลืมไปดาบนี้ ดาวนี้มันห้ามเกิน2รอบอ่ะ2รอบก็คือตายเลย แต่ผมก็ไม่ตายโอเค เขาปานี้ผมแต่คนที่มาปานี้มันจะเจอดาบคาตานะราคา299ครับผม เพราะว่าอีกแค่แป๊บเดียวนั่นแหละผมจะซื้อบัตรที่ซ้ำมั้ง300หรือไม่ก็700 700ไม่เอาแน่นอน700ก็ดูแบบ ดู OP เกินไป เดี๋ยวกันเพราะว่าดาบได้700กว่าบาท 700กว่ามั้ง750แล้วมั้ง โอ้ไม่ใช่มันน่าจะ730แต่ผมว่าผมเอาไปซื้อ300ยังดีกว่า โอ้ยคุณ โอ้ย ทำไมมันทำได้ไงวะ งั้นผมปานีคนอื่นก่อนนะโอเคแมตช์ต่อไป แมตช์ต่อไปแมตช์ต่อไปแมตช์ต่อไป โอเคแมตช์อันนี้ก็คือแมตช์ตีซอมบี้นะ เกิดมาได้คาตานะเลยเหรอวะเนี่ย อย่างน้อยคาตานะก็ยังดี ยังดี อุ้ยทำไมมันไม่มีใครเป็นซอมบี้เลยเนี่ย โอ้ เดี๋ยว ด้านบนก็คือซอมบี้ใช่ไหม ทำไมมันต้องฆ่ากันด้วย โอ้ย อะไรเนี่ย ออกดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้ผมอยากเป็นซอมบี้ฮะขอหน่อย มาเลยพวก โอ้ โอเคขอบคุณ ขอบคุณมาก เป็นซอมบี้อารมณ์ดีหน่อย อยากโดนไล่จับจัง โดนไล่จับ อยากโดนไล่จับอ่ะอยากโดนไล่จับ โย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  โวยลงโวยลง โดน Come on, man. Come on, yeah. Come on, yeah. Come on. กูได้เป็นซอมบี้ Come on. บินาโป วิ่งกูลันเดอร์ ลันโด โอ้สุดสุดโดนไล่จับอย่างนี้เนี่ยว้า มึงยังมาตีซ้ำอยู่นะจะพูดแดงแม่งอย่างนี้ แค่ซอมบี้มันก็จะมาตีซ้ำเนาะแค่ซอมบี้ใจดีนี่ก็ไม่ชอบ อยากโดนโอ้โห นิสัยแย่โอเคผมจะไปด่ามันเยอะแล้วกันเนาะ มันก็แค่อยากฆ่าซอมบี้เฉยๆก็โอเค เอ้าโนดอทำไมไม่เขียนตรงนี้ทำไมถึงยังเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเข้ามา ครับผม จ้า ผมโดนเจ็บไม่นะไม่นะไม่นะโอเค ผมโดน นอนแบบอย่างสงบสุข โอเคซอมบี้มาแล้วเว้ย ที่ฉันจะต้องระวังเป็นพิเศษ ทางลับ โอ้เฮ้ย โอ้โอ้เฮ้ยทางลับว่ะ เฮ้ย โอ้ทางลับ โอ้ the back room back room เอาไปก่อน เฮ้ยทางลับจริงด้วยเฮ้ยได้อะไรเนี่ย ก็ โอ้ทางลับทางลับจริงด้วย โอ้ คนสร้างเขาเอามาตั้งแต่แรกจริงแล้วเหรอ เออก็จริงเนาะ ทีมอ๋อ ลอน เดี๋ยวเข้าไปตัวทีหลังเดี๋ยวที่น่าจะขึ้นยังไง โอ้ขึ้นยังไงวะ ด้านล่างก็เป็นดวงจันทร์ดวงจันทร์มันอยู่ด้านล่างได้ยังไงอะ ฮะ มันต้องวนรอบโลกแบบกลางๆไม่ใช่เหรอ เรื่องของเกมมาแล้วกันเนาะ ฆ่าตัวตายก่อน มันหัก What the fuck ก็คือเห็นคน โอเค โอ้มันไม่ได้ไม้กระบองนี้โอเคไม้กระบองฉันมาสู้แล้วเว้ย ฉันรอซอมบี้มาเกิด ทำไมเป็นเบคอน เอ้าเด็ดหลุดโอ้แมปต่อไป แมปต่อไปก็คือแมปอันนี้นะครับผม แมปที่คุณน่าจะทราบกันดีว่า ผมเคยเล่น โอ้หลายคนเลยตายเรียบ อุกะอุกะอุกะ เดี๋ยวเราก็มาดูก่อนเดี๋ยวกด skip โอเคผมข้ามมาด่านนี้นะโอ้โห ด่านนี้ก็ถือว่าง่ายมาก แต่ว่าไอ้จุดนี้เนี่ยแหละมันจะยาก เป็นแบบเส้นแบบเส้นมาม่าเอามาเหยียบเนี่ยนะเอามาให้พี่เหยียบนะแต่ก็ไม่ใช่ทำได้ด้วย ทำได้ก็เป็น เส้นมาม่าขนาดนี้นะ โอเค มันยาก เรื่องมาใหม่ ที่ไปอีกก็เป็นสีนี้แหละ โอเค โอ้ เกือบตก อย่างน้อยลาวามันก็ไม่ได้ขึ้นสูงขนาดนั้น แต่ว่ามันขึ้นช้ามาก โอเค โอ้ yes so โอ้ อีก 2 นาที ตายแล้ว ตายแล้ว อันนี้ต้องใช้เปิดโหมดง่าย โอ้ สับ สับ อูกา